บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกโลนเทตะ เตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาปาติกา นิยนิกังธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขะ ทุกขัสสะกะโลนตุสักยา สังขยัง ถาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสโมขวะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิสัพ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 เพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยะปุเนยยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวยะสัตตานัง สัมมิ สัมมิทังเนตุเมธิเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมภทัง สัพเพเทวานุโมสนุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตา เทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจนากันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ